สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ผมสิริภพและขามครับ
ะ
ผมนายสุทธิภัทร เฟืองท่าครับ
ผมนายสินเพ็งสุขครับ
หนูนางสาวพัชราภามาราศีค่ะ
กับผมนายพิทยุทธ ชุ่มคำ
วันนี้จะมาพูดเรื่องอธิบายเรื่องเรียนภาษาจีนนะคะ การเรียนภาษาจีนเป็นการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศที่มีความสำคัญมากในปัจจุบัน เพราะภาษาจีนเป็นภาษาที่มีผู้คนใช้มากที่สุดในโลก และประเทศจีนเป็นประเทศที่มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจการค้า และวัฒนธรรมการเรียนภาษาจีนจึงช่วยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนร่วม
สามารถ
สื่อสารกับคนต่างชาติได้และเข้าใจธรรมวัฒนธรรมของจีนค่ะ และมีโอกาสในอาชีพที่กว้างขึ้นค่ะ
ภาษาจีนมีลักษณะคือจีนมีลักษณะคือใช้ตัวอักษรจีนซึ่งไม่เหมือนกับภาษาอื่นๆที่ใช้ตัวอักษรโรมัน ผู้เรียนต้องฝึกทั้งการอ่าน การเขียน การออกเสียง เสียงวรรณยุกต์ สี่เสียง และการฟัง นอกจากนี้ยังต้องเรียนรู้คำศัพท์และไวยากรณ์พื้นฐาน เช่น การใช้คำบอกเล่าหนึ่งคำปริมาณ และการเรียงประโยค อืมอ่านต่ออืม
การเรียนภาษาจีน ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราสื่อสารได้ แต่ยังมี ช่วยให้เราเข้าใจวัฒนธรรม ประเพณี และอาหารของจีนอีกด้วย เช่นการใช้ตะเกียบ การทักทายด้วยคำว่า หรือการกล่าวขอบคุณว่า ซึ่งล้วนเป็นการ
ต่อต่อหนึ่งสองสาม
เป็นมารยาทที่สะท้อนเอกลักษณ์ของคนจีน ดังนั้นการเรียนภาษาจีนจึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และน่าสนใจเหมาะกับผู้ที่อยากจะพัฒนาตนเองให้สามารถสื่อสารกับคนทั่วโลกได้มากขึ้น และยังเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเรียนต่อหรือการทำงานในอนาคตอีกด้วย
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ